สวัสดีครับพี่น้องครับอ่านะครับ สวัสดียามเที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้เอ่อมาเบิ่งเขาไถที่อีกแล้วนะครับจักรอบที่เท่าใดล่ะบ่จักเพิ่นว่าไปเบิ่งกันอ่านู่นครับพี่น้องครับ รถไถมาไถอีกแล้วอืมน่าจะรอบที่สี่แล้วบ่นะครับเพิ่นไถอีกแล้วที่ข่อยนี่นะครับนี่นะนะครับบอนเฝ้าเฝ้าที่นะนะครับไถที่อีกแล้วจักสิปลูกอีหยังเพิ่นว่านะครับปูนพี่น้องเห็นบ่ขาวๆพุ่นนะพุ่นแล่นลงไปไกลนะครับรอบที่สี่แล้วไถนั่นบ่ทันได้ปลูกอยู่นะครับไถที่ไว้ปกติก็เพิ่นก็สิปลูกมันล่ะพี่น้องนะครับ รอบนี้ก็สิเป็นมันอีกหรือบ่นะครับอ่าพูนอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้องรถไถนะครับ ที่มันยาวลงไปข้างล่างเลียนยาวลงไปพุ่นน่ะมาแล้วพุ่นนะครับ รอบที่เท่าใดเนาะพี่น้องผู้ใดที่ติดตามจำได้บ่พุ่นน่ะมาแล้วพุ่นรถไถรอบที่เท่าใดรอบที่สี่บ่หรือรอบที่สามรอบที่สี่นะครับผู้ใดจำได้คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ